คุณน้องสอบถามเข้ามาครับว่าเป็นหนี้ของสินเชื่อแล้วก็เป็นค้ำประกันให้กับ ทางด้านผู้เช่าซื้อและตอนนี้นะครับก็คือผู้เช่าซื้อไม่ชำระเจ้าหนี้ยื่นบังคับยื่นขอออกหมายบังคับคดีแล้วมีที่ดินติดจำนองอยู่กับธกส.อยู่เจ้าหนี้จะดำเนินการ ยึดมาเพื่อขายทอดตลาดได้ไหมแล้วหนูจะทำอย่างไรเชิญคำตอบนี้ฮะท่านผู้ตรวจครับ
ครับอันนี้ก็เข้าใจนะครับหัวอกผู้ค้ำประกันเนาะก็ค่อนข้างจะเห็นเยอะนะครับในหัวอกของผู้ค้ำประกันนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อเราค้ำประกันไปแล้วนะครับ ศาลตัดสินแล้วให้เราร่วมรับผิดกับคนที่เราค้ำนะครับมันก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมายนะครับ
อืม
คราวนี้ในส่วนของการบังคับคดียึดทรัพย์นะครับการที่เจ้าหน้าที่จะยึดทรัพย์นั้นก็ต้องทรัพย์นั้นก็ต้องเป็นของลูกหนี้นะครับมีชื่อเป็นของลูกหนี้นะครับแต่ในกรณีนี้นะครับเมื่อที่ดินหรือทรัพย์มีชื่อเป็นของลูกหนี้ถึงแม้จะติดจำนองธนาคารเมื่อกี้ธนาคารธกส.นะครับ
อืม ครับ
เราก็ยังสามารถยึดได้นะครับเพราะว่ายังการทรัพย์ที่ติดจำนองก็ถือว่าทรัพย์เป็นของเรานะครับก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถยึดออกขายทอดตลาดได้นะครับ เมื่อการยึดทรัพย์ติดจำนองนะครับเวลาขายทอดตลาดเราก็จะขายโดยจำนองติดไป นะครับถ้าขายโดยจำนองติดไปคือคนซื้อได้ก็ต้องรับภาระหนี้จำนองที่เรามีอยู่ไปด้วยนะครับอันนี้เงื่อนไขการขายก็จะเป็นลักษณะ อย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ขอให้ทำความเข้าใจกับทุกท่านนะครับถึงแม้ทรัพย์ท่านอย่างที่ท่านบางท่านบอกว่าทรัพย์เข้าไปจำนองโฉนดก็อยู่ที่ธนาคารแล้ว
ครับ
ทำไมเจ้าหนี้จึงยึดได้นะครับอันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับว่าถ้าเป็นทรัพย์ของลูกหนี้เราก็สามารถบังคับคดียึดได้นะครับแต่ทางออกในเรื่องนี้นะครับเช่นกันครับถ้าผมแนะนำก็คือน่าจะมาขอ
อืม ครับ
ยื่นขอไกล่เกลี่ยนะครับเจรจานะครับกับเจ้าหนี้ผ่านศูนย์ไกล่เกลี่ยของเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับเราก็จะได้เชิญทางฝ่ายเจ้าหนี้มาเจรจาคุยกันนะครับเผื่อจะหาทาง
ครับ อืม
แก้ไขหรือชำระหนี้หรือชะลอการบังคับคดีไปนะครับจะผ่อนกันไปหรือยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถทำได้ก็โดยการวิธีไกล่เกลี่ยนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดอันหนึ่งนะครับถ้าเรายังไม่มีเงินสามารถชำระหนี้ได้
ครับ อืม
ครบถ้วนตามหมายบังคับคดีนะครับผมก็แนะนำว่าควรจะยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยครับ
ครับอ้าวนะฮะนี่ก็ไม่ได้ใช้ด้วยรถก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะเป็นคนค้ำประกันจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วมีคำพิพากษาแล้วด้วย